สวัสดีค่ะ ตอนนี้วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนมหาสารคามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวขอนแก่นกันนะคะ
เอ๋ยยะ
วันนี้วันที่
ไปยังไม่ได้ค่ะ
13 นะคะ ช่วงโควิด แต่ว่าประเทศไทยคุมสถานการณ์ได้แล้วเราก็จะไปเที่ยวกัน
เย่ไปหลายที่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะที่ขอนแก่นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน
จะไปเจอรถตาขนที่ไหนบ้าง
เราจะไปเจอกับญาติอีกทีนะคะ
ไปได้ไหม
อยู่ที่
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันค่ะ โอเคค่ะ รอดูกันเลย
เขาเจ็บสนุน
สมาชิกเรามีใครบ้างคะ
สมาชิกเราก็มีคุณปู่คุณย่า คุณแม่คุณพ่อนะคะ แม่ไอ้พ่อก็ตากล้องแล้วก็แม่
ขากลับเราเข้าทางโน้นเราเข้าซอยโน้น
ดีดี้แล้วก็หนูค่ะ
นี่เราไปทางนี้ใช่ไหมคะ
แต่ลักษณะเสียทอน้ำเราบอกบางอย่าง
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็พาทุกท่านมาที่เทวาลัยศิวะมหาเทพนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้หลังจากที่สถานการณ์โควิด เริ่มคลี่คลายนะครับ เราก็พาครอบครัวมาทำบุญกันนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งแรกที่ครอบครัวเราเดินทางมาในวันนี้ก็คือเทวาลัยศิวะมหาเทพนะครับ ซึ่ง เทวาลัยเนี่ยนะครับเป็นการสร้างศาสนสถานตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ซึ่งศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะนับถือใน เทพเจ้านะครับ ตาม คำสอนนะครับในคัมภีร์พระเวทนะครับ ซึ่งก็จะมีเทพเจ้าหลายองค์เลยนะครับ แต่เทพเจ้าแต่ละองค์เนี่ยก็จะ มีอิทธิฤทธิ์หรือมี เขาเรียกว่าอะไรครับ มีความเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ในด้านต่างๆ ฉะนั้นผู้ที่นับถือในเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ จะต้องรู้ว่าเทพเจ้าองค์ไหนเนี่ยที่จะสามารถบันดาลพรหรือประทานพรใดให้ แล้วก็ต้องบูชาให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะว่าเทพเจ้าแต่ละองค์เนี่ยจะไม่ได้ประทานพรได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราอยากจะ บูชาในเรื่องของสติปัญญา ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ในเรื่องของสุขภาพอย่างเงี้ยนะครับ เทพเจ้าแต่ละองค์ท่านก็จะบันดาลพรให้แตกต่างกันออกไปนะครับ ผู้ที่ศึกษาคัมภีร์พระเวทนะครับ ในเรื่องของ ฤทธิ์ ของเทพเจ้าแต่ละองค์ก็จะรู้ว่า มีศรัทธาในเรื่องใดแล้วก็จะบูชาเทพเจ้านะครับ แต่ความเชื่อหนึ่งที่ผู้ที่นับถือพราหมณ์ฮินดูจะรู้เลยก็คือว่าก่อนที่จะบูชาเทพเจ้าองค์ใดก็ตามในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็จะต้องบูชา พระพิฆเนศก่อนครับ เพราะพระพิฆเนศคือปฐมบูชาพิฆเนศนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าใน เทวาลัยแห่งนี้มีสถานที่ น่าสนใจแล้วก็มีเทพเจ้าองค์ใดบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชม ครับ เราเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเทพเจ้าองค์ใดที่ผมพอที่จะมีความรู้หรือผมพอที่จะรู้จัก ผมก็จะอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันไปด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการ ให้ความรู้ไปนะครับ แล้วก็เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในซุ้มนะครับ เพื่อที่จะ บูชา พระพิฆเนศนะครับ องค์ด้านหน้าเนี่ยนะครับคือปฐมบูชาสีคเนศนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับที่เรามองเห็นนะครับ องค์สีทองนั้นก็คือมหาเทพนะครับพระศิวะนะครับ ซึ่งเป็นพระบิดาของ พระพิฆเนศนั่นเองนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้ เล่าให้ทุกท่านฟังแล้วนะครับ ว่าการที่จะบูชาเทพเจ้าของพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับปฐมบูชาสีคเนศเนี่ยคือเทพเจ้าองค์แรกเลย ที่ทุกคนจะต้องบูชานะครับ ก่อนที่จะระลึกถึงเทพเจ้าองค์อื่นๆนะครับ ฉะนั้น ท่าน ใดก็ตามนะครับที่จะบูชาเทพเจ้าของพราหมณ์ฮินดูนะครับ จะต้องบูชาปฐมสีคเนศก่อนนะครับ คือในตำนานนะครับของพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับ คือบอกว่าพระพิฆเนศเนี่ยได้รับพรจากพระศิวะนะครับ และพระแม่ปาราวตีนะครับว่า ท่านเนี่ยเป็นเทพแห่งปัญญานะครับ เป็นเทพผู้มี ความเฉลียวฉลาดนะครับ มีสติปัญญาอันล้ำเลิศนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับ พระพิฆเนศนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านสนใจก็สามารถที่จะ ศึกษาได้นะครับ ใน คติธรรมนะครับ คติความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูเนาะนะครับอันนี้ก็ เคารพไหว้กันนะครับ ผมก็เคยมาแล้วล่ะนะครับ กับพี่ฝนก็ อนุโมทนาบุญแล้วกันนะครับผม
วิหารนี้จะเป็นวิหารไหว้วิหารขอพรค่ะขึ้นมาจุดธูปขอพรก่อนแล้วค่อยเดินต่อค่ะ
ครับตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่ หน้า เทวรูปของพระศิวะนะครับ เดี๋ยวเราสวดมนต์กันนะครับ สำหรับมหาเทพพระศิวะนะครับ ก็ถือเป็นองค์มหาเทพสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ซึ่ง เรื่องราวของพระศิวะนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าอีกหลาย ๆ องค์นะครับ หลาย ๆ องค์ที่เรารู้จักนะครับ อย่างเช่น พระแม่ปาราวตีนะครับ พระพิฆเนศนะครับ พระขันธกุมารนะครับ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวของพระศิวะนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกคำหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่าตรีมูรตินะครับ ก็คือเทพเจ้าสามองค์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งก็ได้แก่พระศิวะ พระวิษณุ และพระพรหมนะครับ ซึ่งเรื่องราวของตรีมูรติเนี่ยนะครับ ก็ เป็นที่เคารพสักการะของ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมใน เทวาลัยนะครับ ว่ามีเทพเจ้าองค์ไหนอีกบ้างนะครับ แล้วก็มีพิธีกรรมนะครับ หรือมีความเชื่ออะไรบ้างเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้สักการะพระศิวะแล้วนะครับ ได้เจิมหน้าผากแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแล้วสำหรับการเดินทางมาในวันนี้ครับ
การจุดธูปก่อนนะคะ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บริเวณศิวลึงนะครับ นี่เรียกว่าศิวลึงนะครับ เป็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูว่าพระศิวะเนี่ยเป็นผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างโลกนะค ศิวลึงค์เป็นสัญลักษณ์ของการสร้างฉะนั้นในเรื่องของการบูชานะครับเดี๋ยวพี่ฝนจะสาธิตนะครับก็คือจะต้องทำยังไงครับพี่ฝนครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
น้ำลงไปนะคะเพื่อที่จะบูชาท่านนะคะ บูชาท่านในการบูชา
ครับ ครับไม่เป็นไรครับเดินตามเลยครับเดี๋ยวเขาอนุโมทนากับพี่ฝนครับ ผม
ต่อยอด
ต่อยอดนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ทำบุญนะคะทำบุญต่อยอดแล้วก็เคาะ ต่อข้าม
ครับผม เดี๋ยวเราไป สถานที่ต่อไปกันเลย
นะคะที่ได้มาที่ตัวเอง นับถือแล้วก็ฟังทุกวันเลยค่ะบทสวดของเทพนะคะฟังทีแรกก็ของพระพิฆเนศเสร็จแล้วก็อยู่ก็ไปไปมาๆก็ฟังของ มหาเทพพระศิวะแล้วก็มาเป็นของ พระแม่ปารวตีโอ้โหทุกองค์ค่ะตอนนี้
ทีนี้ไปลอดท้อง ช้างเอราวัณแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้
ไปลอดท้องช้างเอราวัณ
ไปคุณยายหนึ่งยายก็พูดสิคะยาย
คุณยายไหนลองเล่าสิครับ
เรามาถึงช้างเอราวัณแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าท่านใดมาถึงก็ควรจะไป เพราะว่าช้างเอราวัณเป็นช้างที่เป็นพาหนะของพระอินทร์นะคะของพระอินทร์พระศิวะ แล้วก็พระพรหมนะคะ นี่ถ้าใครมาแล้วพระมหาเทพสามองค์เชื่อกันว่าผู้ใดได้ลอดท้องช้างเอราวัณแล้วจะนำพาโชคดีนะคะ
ครับ
โชคดีสะเดาะเคราะห์ นะคะ
คุณย่ารอดหรือยัง
คุณย่ารอดแล้วค่ะ
ครับ
อาเชิญค่ะรอดให้พ้นอุปสรรคทั้งหลาย
เดี๋ยวเราไป
ท่านจะได้รอสอดลจตุรงค์ธนศรีลังกุลนะลูกนะไปรอด
สาธุ เดี๋ยวเราไปลอดใต้ท้องเอราวัณช้างเอราวัณกันนะครับ
ช้างเอราวัณค่ะรอด
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในบริเวณซุ้ม พิธีบูชาไฟนะครับที่เป็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์นะครับว่าการบูชาไฟเนี่ยจะเป็นการ อวยพรเป็นการขอพรไปถึงเทพเจ้านะครับในการที่ท่านจะประทานพรให้นะครับใน ห้องนี้เราก็จะเห็นว่า ตรงกลางก็จะเป็นพระศิวะนะครับแล้วก็จะมี พราหมณ์นะครับสี่ท่านนะครับซึ่งทำพิธีบูชาไฟอยู่นะครับ นี่ครับภายใน ถ้ำแห่งนี้นะครับก็จะมี พระพิฆเนศด้วยนะครับ มีสีนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ สาธุ ครับ สาธุนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ รูปปั้นนะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่เคยมาก็อยากจะเชิญชวนให้มาสักการะนะครับนี่ก็คือองค์พระพิฆเนศนะครับสาธุ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่อไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังเข้ามานะครับเยี่ยมชมแดนนรกภูมินะครับ
ยมทูตอยู่ตรงกลาง
ป้าฝนเป็นผู้บรรยายนะครับ
มาแล้ว
โอ้โหครับ
ตามมาค่ะตามมา ท้าทาย คิด ไม่ดีก็จะตกนรกนะคะ แยกขวาไปเลยค่ะขวา
ครับนี่ก็คือแดนนรกภูมินะครับโอ้โหมี บรรยากาศนะครับไม่รู้ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะครับเพราะว่ายังไม่เคยไปนรกนะครับ <laughs> นี่คือครั้งแรกเลยที่ได้มา เยือนแดนนรกนะครับ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับ
มาเดินมา เดินมาท่านยมทูตอยู่ข้างหน้าแล้วมา
ป้าฝนนำ เราไปกับท่านยมทูตนะครับ
มาเลยมาเลย
ข้างๆนะครับ ปั๊บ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 
เชิญค่ะเชิญค่ะมาเจอท่านยมทูตกันนะคะมาเร็ว
เราไปเข้าเฝ้าท่านยมทูตกันนะครับ
โอมาจาราจุราชะยะมหา โอ มา ราชะ ยะ มหา โอมาจุราชะยะ มหา โอ จะทำความเจ้าค่ะ
อยากมาหา
แล้วไปทางไหนทีนี้
ไปทางนู้นสิคะไปสวรรค์ก่อนค่ะ
ไปทางหน้าสิไปทางหน้าสิ
เอาไปเลยค่ะเราจะทะลุเลยค่ะ ไปเลย
ครับตอนนี้เราก็มาที่แดนนรกภูมินะครับก็ชมขุมนรกนะครับซึ่งก็มีเหล่าดวงวิญญาณนะครับภูตผีที่ได้รับกรรมนะครับจากการที่ประพฤติชั่วบนโลกมนุษย์นะครับประพฤติกรรมก็มารับกรรมนะตอนนี้ผมก็กำลังเข้าเฝ้าท่านโยมทูตอยู่นะครับท่านก็เป็นผู้ ปกครองผู้ดูแล ในส่วนของนรกภูมิแห่งนี้นะครับในการ ควบคุมความเรียบร้อยในการตัดสินว่าความในเรื่องของความผิดหรือกรรมต่างๆนะครับ ครับ เมื่อสักครู่นี้ครอบครัวของเราก็ได้สวดบูชาท่านไปแล้วนะครับ นี่แหละครับ นรกภูมิเนี่ยก็เตือนสติให้เรานะครับไม่ลุ่มหลงอยู่กับกิเลสตัณหานะครับไม่ตกอยู่ในอบาย ขั้นต่ำนะครับที่จะทำให้จิตใจเรามัวหมองนะครับหรืออยู่ในอกุศลจิตนะครับถ้าหากว่าเราอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรครับอยู่ในกุศลจิตที่ดีงามเนี่ยนะครับดวงจิตเราก็จะไม่ตกนรกหรือไม่มีความทุกข์นั่นเองนะครับการตกอยู่ในขุมนรกนั้นก็คือการตกอยู่ในไฟแห่งทุกข์ไฟแห่งกรรมการกระทำนะครับที่เราทำนั่นเองนะครับคือตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูแม้กระทั่งในพระพุทธศาสนาของเรานะครับก็มีความเชื่อว่า หากทำความชั่วแล้วตายไปจะตกนรกนะครับก็เป็นคติเตือนใจว่า นรกคือทุกขเวทนาที่เราจะได้รับนั่นเองครับในความเป็นจริงแล้วทุกขเวทนานั้นไม่จำเป็นจะต้องตายไปนะครับแม้จะมีชีวิตอยู่ก็สามารถตกนรกได้นะครับนั่นคือนรกในใจนรก อยู่บนดินนั่นเองนะครับสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ ไหว้ ท่านยมทูตแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ชมต่อนะครับโอ้โหแดนนรกภูมินี้ ไม่น่าไปเลยนะครับไม่น่าไปครับฉะนั้นจงทำความดีครับ
นี่คือจักรวาลค่ะ
นี่คือจักรวาลครับ
เห็นไปดูข้างหน้าไหม
เขาพระสุเมรุหรือเปล่าครับเนี่ย ป้าฝนนำ เราชมนะครับ จักรวาลครับโอ้โห นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ศิวลึงนะครับ ตามความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูก็คือว่าเป็นแบบ สัญลักษณ์ของการสร้างโลกนะครับ ครับตอนนี้เราก็นำทุกท่านมาสู่แดนบาดาลนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าในแดนบาดาลนี้มีอะไรบ้างนะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราไป แดนนรกภูมิมานะครับโอ้โหงูเงี้ยวเขี้ยวขอพญานาคีเต็มไปหมดเลยครับ
ผม
เดี๋ยวเราเข้ามาชมนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ วันนี้ป้าฝนมาบูชาพ่อปู่นะครับที่แดนบาดาลนะครับ
มา
เข้าไปเลยไม่จะอยู่นี่เหรอแล้วยึดท่าน
เอามาตรงนี้
รองเท้า
เดี๋ยวเราเข้าไป
เข้าไปเลยไม่เจอแล้วยึดท่านอยู่นี่เหรอ
บูชานะครับพ่อปู่พาป้าฝนไปนะครับ
ไม่เปิดอาจารย์ถอดรองเท้ามอบให้ลูกสาวเป็นคนมอบ
ไม่เป็นไรที่เราจะมาก้าวเอาที่ไม่เป็นไร
แต่
โอกาสหน้าจะได้มาอีกแน่นอน
ที่
ครับผม
ไม่ไปเรียกที่อยู่ท่านจะไม่พูด
วันนี้เราก็มาบูชาพ่อปู่นาคราชนะครับ
ไปเลยครับ
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับฝาผนังนะครับที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็คือ
น้ำใส่หัวหน่อยน้ำใส่หัว
ควรเกษียณสมุทรนะครับเราเคยได้ยินที่ เราเรียนกันนะครับเรื่องควรเกษียณสมุทรนะครับก็คือว่าเหล่าเทวดานะครับและเหล่ามารเนี่ยนะครับก็มาช่วยกันนะครับในการกวนเกษียณสมุทรซึ่งเชือกที่ใช้เนี่ยขาดฉะนั้นแล้วนะครับก็เลยขอว่าแบบไปขอพระศิวะบอกว่าขอใช้ พระยาวาสุกรีนะครับซึ่งเป็นพญานาคเนี่ยซึ่งอยู่ที่พระศอของพระศิวะนะครับ เป็นเชือกในการกวนเกษียณสมุทรนะครับจึงสามารถกวนเกษียณสมุทรได้สำเร็จนะฮะนี่ก็คือเป็นความเชื่อของคติพราหมณ์ด้วยนะครับถามว่าในศาสนาพุทธเรามีไหมมีเหมือนกันนะครับเพราะว่าศาสนาพุทธเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ นี่ครับชมบรรยากาศนะครับดูพญานาคด้านนี้ครับโอ้โห
นี่นะด้านนี้
สวยงาม เรา
ครับ
ชมไปเรื่อยๆครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับผม
มารอบนี้ไม่เสียเที่ยวเลยนะคะเพราะว่าเตอร์ มันคุ้มค่าคุ้มค่าเลยเนาะ
สวยงามมากเดี๋ยวจะพา
มา
ผู้มีจิตศรัทธามาอีกรอบนะครับสำหรับผู้ที่
รอบนี้แล้วนะ ได้มาอีกรอบแน่นอนจ้ะ
เริ่มใส่ศรัทธาครับ
รู้อยู่ว่าท่านต้องมาอีกรอบแน่นอน
ครับเราก็มาแล้วนะครับ
เพราะท่าน
เดี๋ยวพาลูกศิษย์ลูกหามานะครับ
คิดว่าท่านต้องพาลูกศิษย์มาถูกต้อง
ตอนนี้เราก็ออกมาจาก แดนบาดาลเนาะเมื่อกี้เราไปไหนนะฮะไปนรกไป
นะลุก
จักรวาลใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มาเมืองบาดาลเนาะเราก็ เดินเที่ยวชมมาเรื่อยๆครับถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวสำหรับทริปแรกหลังโควิดคลี่คลายนะครับผม
แน่นอน
ครับ
ทริปต่อไปเราก็จะไปวัดอีกนะคะ
เราดูนะครับ
วัด อะไรจำชื่อวัดไม่ได้
เดี๋ยวเรา
ธรรมอุทยานจ้า
วิหารพระมหาวิษณุเดี๋ยวผมเล่าเรื่องพระวิษณุให้ฟังนิดนึงนะครับ สำหรับพระวิษณุนะครับหรือพระนารายณ์นะครับที่เรารู้จักนั่นเองนะครับพระวิษณุหรือพระนารายณ์เนี่ยนะครับท่านก็จะมีเรื่องราวหรือมีมหากาพย์หรือมีตำนานความเชื่อเยอะแยะมากมายเลยแม้กระทั่งพระรามนะครับในเรื่องรามเกียรติ์รามายณะก็เป็นปางหนึ่งของพระวิษณุนะครับที่ได้กลับชาติมาเกิดนะครับในการปราบทศกัณฐ์นั่นเองนะครับซึ่งทศกัณฐ์ในสมัยที่ เฝ้าเขาไกรลาสเนี่ยก็ชื่อนนทุกนะครับซึ่งเราก็ได้เรียนในวิชาภาษาไทยมาแล้วนะครับนี่คือพระวิษณุนะครับส่วนพระมเหสีนะครับหรือพระชายาก็คือพระแม่เดี๋ยวคิดก่อนครับสาวิตรีนั่นเองนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับยังมีสถานที่มีรูปเคารพของ เทพเจ้าอีกหลายองค์นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูพระแม่สาวิตรีนะครับใกล้ๆสาธุนะครับ ครับสำหรับ พระพรหมนะครับก็เป็นหนึ่งในตรีมูรตินะครับที่เป็นที่เคารพของ ศาสนิกชนพราหมณ์ฮินดูนะครับซึ่งตรีมูรติอย่างที่ผมพูดในตอนแรกนะครับก็จะประกอบด้วย พระ ศิวะพระวิษณุนะครับแล้วก็พระพรหมนะครับซึ่งพระพรหมเนี่ยนะครับนี่ครับท่านอยู่วิหารตรงด้านหลังผมนี่เองนะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆ โอ้ยนี่ครับรูปปั้นใหญ่เลยครับนี่คือพระแม่กาลีครับเป็นปางหนึ่งของพระแม่ปาราวตีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมองค์ใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมถอยหลังนิดนึงครับนี่ครับนี่คือด้านหลังผมนะครับก็คือปางของพระแม่กาลีซึ่งเป็นปางหนึ่งของพระแม่ปาราวตีซึ่งเป็นมเหสีเป็นชายาของพระศิวะนั่นเองนะครับปาง พระแม่กาลีนี้ก็จะเป็นปางที่ปราบเหล่ามารทั้งหลายนะครับเป็นปางที่แสดงถึงความกล้าหาญของผู้หญิงนะครับผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนะครับที่อยากจะประสบความสำเร็จต้องบูชาพระแม่กาลีครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราเดินมาที่ หนูมูสิกะนะครับอยากได้อะไรต้องกระซิบครับเดี๋ยวผมจะกระซิบนะครับกระซิบกระซิบกระซิบเดี๋ยวให้ดูตอนกระซิบด้วยเลย
เอาท่าไหนว่ากระซิบท่าน ปิดหูด้านหนึ่งด้วยท่านปิดหูท่านอีกด้านหนึ่งไปด้วยปิดหู
ใช่ไหมครับถืออย่างนี้เลยครับ เรียบร้อยครับ
ข้อละครังครับ
เคาะระฆังนะครับ ตรีมูรติครับ1 2 3ครับผมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปเป้าหมายต่อไป
ทีแน่ทีแน่ทีกระซิบกระซิบกันไม่ได้
แล้วก็ฝนกระซิบนิดนึง ปิดหูปิดหูเจ๊
สีทางนู้นแล้วครับ
แล้วจานโอเค เดี๋ยวเราชมบรรยากาศนะครับด้านหลังด้านนู้นนะครับหลัง ก็จะเป็นโอ้ย รูปปั้นใหญ่เลยนะครับของพระพิฆเนศนั่นเองนะครับ
ล้างมือไปล้างมือแม่บอกปากมัน สวยๆนะคะ
ครับเดินชมมารอบแล้วนะครับ ตอนนี้
นะคะสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันนั่นก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นั่นเองค่ะจบจากที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
เชิญครับ
เชิญค่ะ